แล้วสำหรับคลิปนี้ Check in with Alexaa จะพาเพื่อนๆ บินลัดฟ้าไปทาน Mala Hot Pot กัน กับวัตถุดิบที่มีความแปลกตา หลากหลาย แล้วก็ละลานตา มีให้เลือกทั้งเมนูปรุงสุกพร้อมทาน หรือว่าจะเป็นเนื้อลายสวยๆ รวมไปถึงในส่วนของของหวานด้วย มื้อนี้บอกเลยโคตรคุ้มทั้งวัตถุดิบและราคา กับรสชาติที่โคตรฟิน ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check in with Alexaa ที่ Mala Hot Pot Taiwan สำหรับทริปนี้ขอฝากท้องกันที่ Mala Hot Pot กันหน่อยครับ เดินตามทางนี้กันเลย ซึ่งสาขาที่เราจะไปกันในครั้งนี้จะอยู่ที่สาขาซินยี่ ถ้าใครอยากจะมาที่นี่แล้วมากันไม่ถูกก็สแกน คิว อาร์ Code กันมาได้เลยนะ มาที่ตึกนี้แล้วขึ้นไปที่ชั้นสามก็จะพบกับ Mala Hot Pot ครับ ซึ่งช่วงเวลาที่เราเลือกทานกันในครั้งนี้เป็นตอนเที่ยงของวันธรรมดา แล้วก็อยากจะทานวากิวด้วย ฉะนั้นราคาที่เราจะชำระกันในวันนี้จะอยู่ที่ท่านละ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาทนะ ถ้าเทียบค่าเงินไทยแล้ว เรทก็ไม่ต่างกันมากเลย คิดแบบไม่ปวดหัวก็หนึ่งต่อหนึ่งกันเลยครับ แล้วสำหรับที่นี่เปิดให้บริการตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ยาวกันไปจนถึงเที่ยงคืนกันเลยนะ มาดูบรรยากาศภายในกันสักก่อนครับ รวมไปถึงในส่วนของ station บุฟเฟ่ด้วย แล้วป้ายบอกวัตถุดิบก็มีภาษาไทยให้เราได้ทราบกันด้วยนะครับ ฉะนั้นวัตถุดิบไหนที่เรามีความสงสัยก็ลองอ่านกันดูได้เลย เมื่อกวาดสายตาดูแล้ว วัตถุดิบแต่ละรายการก็น่าสนใจไปหมดเลยครับ เฮ้ย แวบๆ มีวัตถุดิบไทยด้วยนะ อยากจะเติมรสชาติด้วยเส้น หรือหนักไปที่เนื้อ ก็จัดกันได้เลยนะครับ มีหลากหลายลูกชิ้น รวมไปถึงในส่วนของเลือดหมู เกี๊ยว ปูอัด แล้วก็ลูกชิ้นเห็ดหอมด้วย แล้วก็อย่าลืมใส่ข้าวโพด เผือก ฟักทอง เห็ด ใส่เข้าไปอย่างละนิดอย่างละหน่อย เพื่อเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุปครับ ทานเนื้อกันแล้วอย่าลืมเติมผักด้วยนะครับ แต่ถ้าใครอยากจะลองทานซุปปรุงรสสำเร็จ มาทางนี้กันเลยครับ มีหลากหลายรายการเลยนะ สำหรับหม้อนี้เป็นซุปเลือดหมูครับ และแน่นอน หม้อนี้เป็นซุปแกงกะหรี่ ส่วนรายการนี้เป็นซุปหม่าล่าเต้าเจี้ยวครับ ตู้นี้มีโชว์เนื้อเกรดพรีเมียมต่างๆด้วยนะ แล้วถ้าอยากเพิ่มรสชาติที่เด็ดในแต่ละคำ ก็ต้องทานคู่กับน้ำจิ้มกันหน่อยครับ กระเถิบมาใกล้ๆ ก็จะมี station ของหวาน มีเค้กหน้าต่างๆด้วยนะครับ และบุฟเฟ่ที่นี่ถือว่ามีเครื่องดื่มให้เลือกหลากหลายรายการเลย จะมีเยอะแค่ไหนไปชมพร้อมๆกันเลยครับ นอกจากน้ำอัดลมแล้ว ก็ยังมีในส่วนของน้ำเก๊กฮวยมีฟองด้วยนะ และถ้าใครเป็นสายไอติม ทางนี้เลยครับ จะสะดวกแบบใส่ถ้วยหรือว่าใส่โคน ก็ทางนี้เลย มีฮักเกนดัสหลากหลายรสชาติเลยนะ หรืออยากจะทานกับผลไม้ ก็มีเช่นกันนะ เอาละครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา มื้อนี้จัดกันไปยาวๆในช่วงเวลา สอง ชั่วโมง ครั้งนี้เราเลือกทานกันในราคา เจ็ดเก้าแปด ครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า เตรียมวัตถุดิบที่เล็งเอาไว้ในเซตแรกกันก่อนเลยครับ รอให้น้ำซุปร้อนอีกสักหน่อย แล้วก็บรรจงละเลงลงไปเลย รายการนี้เป็นก้อนคอลลาเจนที่มีเก๋ากี้อยู่ด้วยนะ เสิร์ฟหนึ่งก็จะมีด้วยกัน สาม เม็ดนะครับ แล้วระหว่างรอเมนูเนื้อที่ออเดอร์ไว้ ก็มาจิบเก๊กฮวยมีฟองเย็นๆกันสักหน่อยครับ เปิดลิ้นแบบนี้ มื้อนี้ฟินแน่ รอไม่นานน้อง เอ ไอ ก็มาเสิร์ฟ มาดูกันมีรายการอะไรบ้าง ลายสวยถาดนี้เป็นสันคอหมูครับ อีกหนึ่งเมนูที่ชื่นชอบ หมูสามชั้นหรือว่าเบคอนนั่นเอง สีละอ่อนถาดนี้เป็นสันคอหมูเกรด เอ นะ สไลด์มากำลังสวย เนื้อน่าจะหวานอยู่นะ ถ้าท่านใดชื่นชอบเนื้อแกะ อยากให้ลองทานรายการนี้ดูครับ เป็นสันนอกซี่โครงเนื้อแกะจากนิวซีแลนด์แล้วก็ออสเตรเลีย ปกติไม่ชอบกลิ่น แต่ถาดนี้ให้ผ่านครับ สำหรับรายการนี้เป็น Black Angus เนื้อวัวขนสีดำ นำเข้าจากประเทศอเมริกาเลยครับ ส่วนรายการนี้เป็นสันคอวัวเกรดพรีเมียมจากอเมริกา สำหรับรายการนี้เป็นเนื้อวากิว เอ็ม หก ถึง เอ็ม เก้า ลายสวยจะอร่อยแค่ไหนกันนะ แต่ถ้าท่านใดไม่นิยมทานเนื้อวัว มีเนื้อหมูนะครับ สันคอหมูที่นี่สไลด์บางลายสวยอยู่นะ แล้วเมื่อน้ำซุปพร้อมลงเนื้อ ก็จัดกันเลยครับ ตอนนี้น้ำย่อยออกน้ำลายย้อยเลยครับ กลิ่นเตะจมูกมากๆ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและมั่นใจในรสชาติ เราก็ออเดอร์เนื้อรอกันเอาไว้เลย แต่ต้องทานกันให้หมดนะจ๊ะ รายการไหนโปรดก็จัดเตรียมเอาไว้กันเลยนะ แล้วมื้อนี้มันต้องเด็ด รสชาติต้องเจ้มจ้นหน่อยครับ ก็ต้องไม่พลาดที่จะทานคู่กับน้ำจิ้มนะ แล้วเมื่อเนื้อเริ่มสุก ก็เอาออกมาเตรียมกันไว้ได้เลย แต่ถึงเวลาจริงๆ วางได้ไม่นานหรอกครับ รีบทานกันแบบนี้แหละ อร่อยมากๆ แต่ละเนื้อแต่ละรายการหอมหวาน ทานกลืนกันแบบลืมเคี้ยวเลยล่ะครับ นี่เพิ่งเซตแรก ก็ต้องจัดกันยาวๆครับ รายการไหนโปรดก็เติมกันไป เนื้อไหนอร่อยก็จัดเพิ่มกันมาอีก ไอ้เจ้าเม็ดกลมๆนี้ด้านในมันเป็นไส้งาดำนะครับ เป็นเนื้อโมจิแป้งเหนียวๆ ทานแบบร้อนๆเลยนะ อร่อยมาก และเมื่อมีเครื่องดื่มที่โปรดอยู่ในร้าน ก็ต้องจัดกันหน่อยนะครับ โปรดรายการไหนก็ออเดอร์กันไป เรามีเวลาทานกันยาวๆถึง สอง ชั่วโมงเลยนะ แล้วที่นี่ก็มีซีฟู้ดด้วยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจลองดูแพ็กเกจดีๆก่อนนะ และแน่นอนครับ ตบของคาวก็ต้องจบกันด้ ด้วยของหวานสักหน่อย เราขอตบท้ายด้วยไอศครีมนะครับ แต่หากเพื่อนๆท่านใดอยากตบท้ายด้วยผลไม้หรือว่าจะเป็นเค้กหน้าต่างๆ ก็จัดกันไปเลยครับ และนี่แหละครับ บุฟเฟ่หม่าล่าฮอตพอตอิ่มอร่อยที่ Taiwan เผื่อใครบินมาเที่ยวแล้วอยากมาเช็คอินแบบเรา ก็จัดกันได้เลยนะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ Taiwan มีอะไรให้น่าสนใจอีกเยอะครับ